Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วที่รีวิวค้างไว้นะ และน่าจะเป็นหนังสือที่มีความใกล้เคียงกับความเป็นผู้ประกอบการวันหยุดอยู่พอสมควรทีเดียว หนังสือชื่อ Solopreneur ฉันนี่แหละประธานบริษัทนะครับ เขียนโดยคุณ พอถึงชื่อเขียนเนี่ยอ่านไม่ออกทุกทีเลย เพราะตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กมาก คุณเดนซาโตะนะฮะแล้วก็แปลโดยคุณจุฬาลักษณ์กรสกุลนะฮะ ผมทวนให้ฟังนิดนึงเผื่อจะได้ไม่ลืมธีมนะ คือเขาบอกว่ามันมีขั้นตอนในการทำธุรกิจคนเดียว 5 ขั้นตอนนะระยะที่ 1 คือสับสนนะครับ ระยะที่ 2 คือกำหนดธีม ซึ่ง 1 กับ2เนี่ยพูดไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ระยะที่ 3 จะเป็นสร้างคอนเทนต์ ระยะที่ 4 คือหาลูกค้าและเสนอขาย แล้วก็ระยะที่ 5 คือสร้างระบบอัตโนมัตินะ คราวนี้จะมาต่อในเรื่องของระยะที่ 3 คือการสร้างคอนเทนต์กัน เขาบอกว่าเวลาเราสร้างคอนเทนต์เนี่ยชอบไปคิดว่าสินค้าจะต้องแบบ original ไม่เหมือนกับใคร เขาบอกเนี่ยเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ คือถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยคือว่าไม่เคยของ original ไม่เคยซื้อหรอก แล้วก็จะวนอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็จะหาของ original ไม่ได้ทำยังไงก็คิดไม่ออก แต่รูปแบบที่เขาแนะนำนะครับเขาบอกว่าเราบอกมองนี้ก่อน สินค้านี้ดีจังเลย ทุกคนน่าจะชอบ แล้วก็ลองรับมาขายดีกว่า เฮ้ย ขายได้ลูกค้าชอบ ธุรกิจไปได้สวย แล้วเราค่อยมานั่งคิดว่า เอ๊ถ้ามีสินค้าประเภทนี้เพิ่มเติม มีการปรับเปลี่ยนอันนี้เพิ่มเติมน่าจะดีไหมนะ คือนอกจากสินค้าของคนอื่นก็ขายสินค้า original เพิ่ม พูดง่ายๆว่า original เนี่ยมาทีหลัง ลองเอาสินค้าคนอื่นมาขายก่อน แล้วขายแล้วเดี๋ยวเห็นธีมเห็นความต้องการของลูกค้า เราอาจจะไปตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ก็สร้างคอนเทนต์ original original คือไม่เหมือนใครเนี่ยขึ้นมาทีหลัง ไม่ใช่ว่าตอนแรกต้องคิด original ก่อนมันจะคิดไม่ออกฮะ ในหนังสือมีแผนภาพอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะเขาบอกอ่ะลองดูกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปทางที่เขาเลือกมาให้นะว่าวิธีนี้ง่ายสุด คือผู้ผลิตเนี่ยเรามีสินค้าของคนอื่น สินค้าของตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าสินค้า collab ก็คือเราร่วมกับคนอื่นทำนะครับ อันที่ 2 ลักษณะสินค้าก็จะมีสิ่งของกับบริการนะครับ อันที่ 3 คือสถานที่ขายก็มีอินเทอร์เน็ตกับขายผ่านทางหน้าร้านและอันที่ 4 คือวิธีการขายเนี่ยคือขายด้วยตัวเองหรือไม่ก็ฝากคนอื่นขายนะครับ คราวนี้เขาบอกวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยให้เราเริ่มจากสินค้าของคนอื่นก่อน เช่นหนังสือยกตัวอย่างนะคุณยังไม่ต้องเขียนเองก็ได้นะคุณไปดูหนังสือที่เขาฮิตๆกัน นะลักษณะสินค้าอย่าเพิ่งบริการเอาเป็นสิ่งของก่อนเพราะคุณไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญอะไรนะครับสถานที่ขายขายทางอินเทอร์เน็ตก่อนเพราะคุณไม่ต้องไปลงทุนเปิดร้านแล้วก็วิธีการขายเนี่ยขายด้วยตัวเองก่อนยังไม่ต้องไปฝากใครขายเพราะฉะนั้นเริ่มต้นสมมุติอยากจะทำธุรกิจขายหนังสือเนี่ยก็เอาหนังสือของคนอื่นเข้ามาแล้วก็ขายผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำธุรกิจขายด้วยตัวเอง ผมว่าส่วนตัวนะผมยังไม่เคยทำรูปแบบนี้นะเพราะว่าพอเริ่มต้นเนี่ยผมก็ทำสินค้าด้วยตัวเองเลยผมเขียนหนังสือเองก่อนเลยเนาะแต่ว่ามีหลายคนเริ่มทำแบบนี้ก็ดูไม่เลวนะแล้วมันไม่มีความเสี่ยงด้วยเช่นนะเอานี่ผมไม่ได้พูดถึงแค่หนังสือนะอย่างอื่นก็ได้แต่ยกตัวอย่างหนังสือคือ ไหนเราลองซิไปบอกว่าสมมติอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมันดีมากนะเราก็เลยเปิดรับ สั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ใครอยากอ่านหนังสือเล่มนี้สั่งกับเรานะครับเป็นสินค้าของคนอื่นไม่ใช่สินค้าของเราเลยแต่ว่าถ้าเราซื้อล็อตใหญ่ เช่นเป็น100เล่มผมคิดว่าเรามีส่วนลดระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองจากสิ่งของก็คือหนังสือเนี่ยแล้วก็ขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตเปิดเพจขายไปเลย สุดท้ายเนี่ยเราต้องไม่ต้องไปจ้างใครขายขายด้วยตัวเอง วันหนึ่งเนี่ยเราขายได้พอสมควรตอนแรกก็คงไม่เยอะอะไรแต่มันไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายในการขายนะ บางคนบอกถ้าไม่มีคนซื้อล่ะก็ไม่ต้องขาย เอาจริงๆคือคุณไม่ต้องไปซื้อหนังสือเขามาดอง 2,000 เล่มไม่ต้องครับ เขาไม่สั่งแล้วคุณค่อยไปซื้อมาก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มสั่งมาเยอะคุณก็ซื้อล็อตใหญ่คุณก็ได้กำไรเยอะถ้าเขาสั่งมาน้อยก็อาจจะเท่าทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติราคาหนังสือ250คุณซื้อมา250ก็เท่าทุนคุณก็เหนื่อยนิดนึงถ้ามันน้อยแต่ก็แปลว่าหนังสือเล่มนั้นไม่เป็นที่ สนใจไม่มีใครอยากซื้อก็คุณก็ไม่ต้องไปลงทุนกับเรื่องนั้นถ้าเล่มไหนโอ้โหเปิดสั่งมาที่ 5,000 เนี่ยสมมุตินะมันมากับเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยคุณก็ได้กำไรเยอะหน่อย แล้ววันหนึ่งคุณก็จะเห็นธีมหนังสือแล้ววันนั้นคุณจะมาเขียนหนังสือเองคุณจะมามีหน้าร้านอะไรคุณค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยสินค้าคนอื่นเป็นสิ่งของขายทางอินเทอร์เน็ตและขายด้วยตัวเองจะเป็นทางเลือกที่เร็วที่สุดและง่ายที่สุดและผมแถมให้ด้วยความเสี่ยงก็น้อยด้วยเพราะเราสั่งมาถ้าไม่มีก็อย่าไปสั่งนะครับ คำถามคือเอ๊ะแล้วหนังสือทำไมเขาต้องมาซื้อกับเราล่ะอาจารย์เขาก็ไปเดินร้านหนังสือเขาก็ซื้อได้ไม่ใช่เหรอ จริงๆในหนังสือเขาพูดถึงเรื่องของการเพิ่มไอเดียในแบบของตัวเองอันนี้ผม apply ออกมาเองนะครับเช่นนะถ้าคุณเป็นคนอ่านหนังสือแล้วคุณรีวิวเก่งเนี่ย คุณมีความเป็น original ระดับหนึ่งนะคุณบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านแล้วมันมีมุมมองแบบนั้นแบบนี้นู่นนี่นั่นหรือบางคนเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วสามารถเลือกหนังสือให้กับผู้อ่านได้ผมว่าตอบโจทย์เลยในญี่ปุ่นก็มี เป็นเจ้าของร้านหนังสือแบบเป็นร้านเลยทำไมร้านนี้ขายดิบขายดีครับในขณะที่ร้านอื่นปิดตัวเพราะคนไม่ค่อยไปเดินร้านหนังสือแล้วเพราะเจ้าของร้านเขารู้ว่าสมมุติคนเดินเข้ามาในร้านนะ ผมอกหักครับเล่มไหนแนะนำบ้างเจ้าของร้านนี้แนะนำได้ว่าอกหักเล่มนี้เลย เพราะคนชอบเป็นคนรักหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยอย่างเงี้ยคือความเป็น original หนังสือคือหนังสือใช่ไหมแต่ความแปลกใหม่คือคุณเป็นคนที่รอบรู้ แล้วคุณสามารถแนะนำหนังสือเหมือนจ่ายยาให้กับคนอ่านได้อย่างเงี้ย อ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมพูดว่าหนังสือมันมีสินค้าของคนอื่น สินค้าของตัวเอง แล้วก็สินค้า collab ใช่ไหมสินค้าคนอื่นเนี่ยในหนังสือเขาบอกเช่นเขามี oil ล้างหน้า โฟมล้างหน้า โทนเนอร์ เซรั่ม โลชั่นในสินค้าคนอื่นนะครับเป็นสินค้าที่ใช้ในการเดินทาง คุณอยากเป็นสินค้าตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปคิดสูตรไอ้นี่เองนะ ไม่ต้องไปคิดสูตรอะไรนะ สูตรเซรั่มเอง ไม่ต้องไปคิดสูตรเครื่องสำอางเองไม่ใช่ คือคุณมาจัดเซตใหม่ คุณอาจจะบอกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอุปกรณ์ค้างแรม มีชุดเครื่องสำอางบวกที่คาดผมบวกชุดชั้นในสำรองบวกผ้าเช็ดมือ คือคุณเพิ่มอะไรเป็นชุดเนี่ยนี่คือการจัดเซตเพราะนั้นเนี่ยคำว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องไปคิดสูตรใหม่ทั้งหมด นี่ผมก็ได้ไอเดียเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างหนังสือนะคุณอาจจะแบบถ้าสินค้าคนอื่นคุณก็มีหนังสือทั่วๆไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณจัดเซตหนังสือที่เยียวยาคนอกหัก 3 เล่ม 5 เล่ม ขายเป็นแพ็กเกจเลย แล้วคุณก็ add up ราคาไปหรือคุณซื้อแล้วคุณมีส่วนลดอะไรก็ว่าไปเนี่ยไปผมว่าอันนี้นะไอเดียดีนะ ในแง่ของคนอ่านหนังสือนะแบบคือบางทีเขาก็ไม่รู้นะว่าจะอ่านหนังสืออะไรนะถ้าเกิดคุณมีแบบคุณเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยคุณมีเซตแนะนำอะว่าถ้าอยากพูดเก่งเซตนี้ ถ้าอยากเขียนเก่งเซตนี้ ถ้าอกหักเซตนี้ ถ้า อยากลาออกมาทำธุรกิจด้วยตัวเองเซตนี้ อย่างเงี้ยก็เป็นสินค้าของตัวเองแหละ กับสินค้า collab เมื่อกี้ใช่ไหมร่วมมือกันทำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการกระจายงานครับ เป็นการกระจายงาน เช่น คุณอยากจะเขียนหนังสือชีวประวัติของคุณเนี่ยคุณอาจจะเขียนคนเดียวไม่เป็นเป็นสินค้าของตัวเองไม่ได้ คุณอาจจะบอกว่าให้คนนี้ตัวเรานะสรุปบทความออกมา แล้วก็ให้คนนี้ไปสัมภาษณ์คนนี้ไปวาดภาพประกอบคนนี้ออกแบบคนนี้เรียบเรียงต้นฉบับ จริงๆหนังสือผมที่ออกมาก็มีความเป็น collab อยู่ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้วาดภาพเอง ผมก็ไม่ได้ดีไซน์หนังสือเอง ผมก็จะมีคนช่วยนะเป็นทีมช่วย แต่ว่าก็ยังเป็นธุรกิจคนเดียวอยู่ เพราะว่าผม ไม่ได้จ้างเขามาเป็น full time ไงไม่ได้จ้างเขามาเป็นพนักงานบริษัทผมไงไม่ใช่นะครับ ส่วนอีกอันนึงคือเราขายสินค้าแบบเป็นสินค้าเป็นของที่จับต้องได้หรือว่าเป็นบริการนะจริงๆทั้ง 2 อันเนี่ยมันอาจจะช่วยทำให้เกิด ต่อเนื่องกันได้ บางอย่างเป็นสินค้าแต่เราให้บริการด้วยก็ได้นะครับ หรือบางอย่างเรามีการให้บริการแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำสินค้ามาขายด้วยได้ ผมยกตัวอย่างนะในหนังสือก็บอกนะเช่น คุณมีบริการแบบพาสุนัขไปเดินเล่น พาสุนัขไปเดินเล่นเนี่ยคุณอาจจะพ่วงขายสินค้า เช่นปลอกคอสำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่ ของว่างสำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่ของเล่นสำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่คุณน่ะรับจ้างเขาพาสุนัขไปเดินเล่นคุณได้ตังค์อยู่แล้วแต่ว่าคุณ มีพวกเนี้ยมีสินค้ามาขายด้วยอ่ะผมเอาไหมล่ะ เดี๋ยวผมมีซื้อมาให้นะมี ขนมสุนัขพันธุ์ใหญ่เงี้ยเจ้าของอาจจะรักสุนัขอยู่แล้วใช่ไหมขนาดจ้างคนพาไปเดินเล่นน่ะก็ยอมซื้อ ไอ้สิ่งที่เราขาย หรือกลับกันนะอันนี้ผมพูดต่อยอดไปด้วยก็คือว่าถ้าเรามีสินค้าขายอ่ะ เราอาจจะแถมบริการหรือพ่วงบริการไปด้วยก็ได้นะเช่นคุณซื้อปลอกคอสุนัขหรืออาหารสุนัขเยอะพอเนี่ยเรามีบริการ จูงพาสุนัขไปเดินเล่นด้วยอะไรเงี้ย หลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจลองไปคิดต่อยอดกันได้นะสินค้าเรามีเราจะแถมบริการอะไรบริการเรามีเราจะแถมสินค้าอะไรนะฮะ ส่วนมุมที่ 3 เมื่อกี้ก็คือการขายทางอินเทอร์เน็ตหรือขายหน้าร้านจริงๆแล้วเราอาจจะขายได้ทั้ง2ทางนะขายหน้าร้านเช่นเรามีที่จัดสัมมนาจัดงานสังสรรค์ร้านค้าเนี่ยก็มีได้แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็เป็นโฮมเพจเป็นบล็อกเป็น Facebook แล้วก็ช่วยกันคือจริงๆผมว่าหน้าร้านไปอินเทอร์เน็ตไม่ยากเพราะว่าสมมติเรามีร้านหนังสือแล้วอยากจะขายหนังสือผ่านออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยไม่ยากแต่ว่าถ้าเราออนไลน์อยู่จะมีหน้าร้านนี่มันมีต้นทุนอันนี้ต้องคิดนิดนึงนะว่าหน้าร้านเราจะลงทุนแค่ไหนถ้าเป็นผู้ประกอบการวันหยุดผมก็ยังไม่ค่อยอยากเชียร์ว่าใช้เงินลงทุนเยอะแต่ถ้าเกิดมันมีที่อยู่แล้วบ้านเราเปิดร้านอยู่แล้วก็เอานะก็ลองดูได้ ในนี้ยังมีเขียนการสร้างสินค้าแพ็คคู่จัดเซตด้วยนะเช่นถ้าเกิดเรามีสินค้า A กับ B นะอย่างละ 1,500 แต่ว่าถ้าซื้อทั้งคู่ จะลดเหลือเท่าไหร่ก็ว่าไปนะเหลือ 2,000 เหลืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการจัดเซตนะครับ มันก็จะทำให้รู้สึกคุ้มค่า แต่เวลาจัดเซตเนี่ยพอแยกเซตแล้วมันต้องแพงกว่านะครับบางคนจัดเซต <laughs> ผมเคยเจอนะแต่ดูตลกนะแต่เขาทำนะจัดเซตสมมุติว่าสินค้า เซตนี้เนี่ย 4,000 บาทมี 4 ชิ้นแต่ซื้อชิ้นละ800เฮ้ย800แยกซื้อทีละชิ้นเนี่ย 3,200 แล้วมารวมกันขาย 4,000 ผมไม่รู้เขาลืมเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ระวังนะครับจัดเซตแบบนั้นไม่มีใครเขาซื้อเซตหรอกเขาแยกซื้อถูกกว่านะแต่มีจริงๆนะมีจริงๆหรือมีเทคนิคการตั้งราคาสูงกลางต่ำเนี่ย คือเขาบอกว่าถ้าเราตั้งราคาสูงกลางต่ำเนี่ยสินค้าสูงก็คุณภาพเยอะหน่อยหรือบริการมากหน่อยกลางก็รองลงมาแล้วก็ต่ำสุดเนี่ย ก็สินค้าหรือบริการก็จะน้อยหน่อยเนี่ยคือเขาจะบอกว่า คนจะรู้สึกงี้ ถ้าเกิดสินค้าระดับสูงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันแพงอ่ะถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วมันใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็จะเสียดายส่วนต่ำเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันจะได้ผลเหรอมันน้อยไปเปล่าอะไรเงี้ย คนส่วนใหญ่จะมาเลือกตรงกลางฮะเพราะสูงกลางต่ำเนี่ยมันจะทำให้เราขายสินค้าระดับกลางได้เยอะขึ้น แต่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคนจะไม่ซื้อสูงเลยหรือจะไม่ซื้อต่ำเลยนะคนก็มีความแตกต่างกันเขาบอกว่าสูงเนี่ยคนซื้อเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรเยอะเพราะว่าราคามันแพงเราได้กำไรเยอะ ในขณะที่ราคาปานกลางเนี่ยบางทีเนี่ยเราคือคนซื้อเยอะเนี่ยพอซื้อแล้วมั่นใจในตัวเราเขาจะขยับขึ้นสูง เป็นสินค้าราคาสูงได้ส่วนสินค้าราคาต่ำเนี่ยบางทีมันเป็นตัวดึงดูดความสนใจว่าเอ้ยลองอันนี้ก่อนแล้วกันว่าก็มีนะครับเพราะนั้นตั้งไว้หลายหลายระดับก็ดี สูงกลางต่ำเนี่ยเอาไปใช้กับพวกคอร์สก็ได้นะเขาจะมีแบบว่าคอร์สทดลองจ่ายเงินน้อยๆหรืออาจจะฟรีเลยเป็นเรื่องความรู้เบื้องต้นอย่างเงี้ยแล้วพอระยะกลางก็จะมีคอร์สแบบเจอกัน 6 ครั้งอะไรเงี้ยแล้วระยะสูงนี่อาจจะมีการแบบคลิปพิเศษคลาสพิเศษ one on one coaching มันก็เป็นสูงกลางต่ำเหมือนกันนะฮะ พูดถึงเรื่องราคาหนังสือเขาแนะนำอีกว่าบางคนไม่กล้าตั้งราคาสูง เขาบอกว่ามันเกิดจาก self-image ที่เราคิดไปเองว่าสินค้าเรามีค่าเท่านี้แหละ นะครับเรารู้สึกว่ามันไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วเราควรลองตั้งดูฮะแล้วจะเป็นการทลายความกำแพงความคิดอันนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปนะผมอาจจะพูดผิดไปอันหนึ่งเพราะว่ามารีวิวตอนต่อผิด คือสูงกลางต่ำเนี่ยไม่ใช่ฟรีนะต่ำเนี่ยก็ต้องคิดตังค์เมื่อกี้เนี่ยผมบอกคอร์สใช่ไหมไม่ใช่ให้ดูฟรีนะเป็นคอร์สที่มีราคาต่ำแต่ว่าอาจจะ ได้แค่ความรู้พื้นฐาน แล้วก็ราคากลางก็ได้ความรู้หลายบทมากขึ้น ราคาสูงอาจจะมี one on one coaching มีเจอ แต่ไม่มีฟรี เพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นคอร์สฟรี คนที่มาจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะจ่ายเงิน เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบบรรยายเลยฟรีๆเนี่ยคนมาก็คือคนที่แบบว่าอยากมาฟังฟรีเนาะสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ แต่ว่าเราจะไม่ได้รับรายได้ ถ้าได้พูดในเชิงธุรกิจนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้แนะนำแบบนี้บอกว่า ถึงจะบอกว่าเป็นการลงทุนขั้นแรก แต่คนที่เข้ามาก็จะมีแต่พวกที่ชอบขอเอาแต่ได้เต็มไปหมด จึงแทบไม่ได้ผลกับธุรกิจคนเดียวซึ่งทุนไม่มาก ถ้าพอมีทุนเหลือเอาไปโฆษณาอย่างดีกว่า อย่าใช้วิธีนี้ ก็เป็นคำแนะนำของเขานะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเขียนคือการใช้อินเทอร์เน็ตเผยแพร่ข้อมูลด้วยสื่อของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าสื่อตัวเองเนี่ยมี 3 อย่างคือ 1 เซต3 สิ่งพื้นฐานคือโฮมเพจคือเว็บไซต์บล็อกแล้วก็ mail magazine นะแล้วก็ SNS ก็คือ Social Network นะครับ พวก Facebook Twitter Instagram Line Official Account นะหรืออันที่ 3 คือคลิปวิดีโอเขาบอกอย่างแรกต้องมี 1 ก่อน พื้นฐานเบื้องต้นเลย 2 กับ 3 ก็คือ Social Network กับคลิปวิดีโอเนี่ยเอาไว้เพิ่มเติมตอนหลังได้ อันแรกสุดคือ Home Page Home Page คือเว็บไซต์เนี่ยคล้ายๆเป็นฐานทัพของเราครับ เราก็เหมือนเช่าเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนเช่าที่ดินสร้างบ้านนะตั้งชื่อโดเมนก็กำหนดที่อยู่นะเป็นเว็บไซต์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะทำธุรกิจคนเดียวเนี่ยจดโดเมนเป็นของตัวเองไปเลยดีกว่านะครับทำโฮมเพจอาจจะ เป็นที่ที่คนจะเข้ามาศึกษาหรือสั่งของเราได้ ซึ่งวิธีการทำโฮมเพจก็ลองไปศึกษาดูนะ ส่วนตัวผมมี nopadolstory.com www.nopadolstory.com เข้าไปดูได้นะครับ ผมใช้ WordPress จริงๆ ส่วนตัวไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มากหรอก ผมก็มีผู้ช่วยมาช่วยสร้างเว็บให้เป็นศิษย์เก่านะ แล้วก็มี เขาก็มาทำ setup ให้ แต่ว่าเวลาผมลงบทความเนี่ย ผมก็จะลงในเพจผมก็ทำเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ หรือจะเป็นบล็อกเนี่ย โฮมเพจกับบล็อกต่างกันตรงไหนส่วนตัวผมเนี่ยโฮมเพจผมคือบล็อกเลยนะครับ คือบล็อกเนี่ยมันจะคล้ายๆ เราเขียนบทความใส่เข้าไปได้เรื่อยๆ แล้วก็คนจะติดตามบทความเราได้นะครับ อีกอันนึงคือ mail magazine ก็คือ ก็คล้ายๆส่งอีเมลไปหา กลุ่มเป้าหมายเรา อย่างบล็อกผมเนี่ยก็จะมีเข้าไปได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ย www nopadol story nopadol story แล้วก็ .com เนี่ย มันจะมีปุ่มหนึ่งบอกว่าติดตามหรือ subscribe เข้าไปในนั้นเนี่ยให้แค่ชื่อกับอีเมล พอถึงเวลาผมลงบทความใหม่ๆเนี่ยมันจะส่งอีเมลไปหาท่านผมก็บอกโอ้ยเดี๋ยวอีเมลรก ผมไม่ได้เขียนบ่อยหรอกครับนะจริงๆแล้วอาจจะแบบสัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งตอนนี้ที่ลงบล็อกนะก็จะเตือนให้ท่านเข้าไปอ่านบทความดีๆได้ ถ้าท่านสนใจนะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพวกนี้ทำไปเถอะนะครับ ดีเป็นพื้นฐานเลย แถมทำไปเนี่ยนะจะมีการเพิ่มรายได้ได้ด้วยนะ สมมุตินะลองนึกภาพนะบล็อกผมเกิดมีคนติดตามเป็นล้านอย่างเงี้ย ทำบทความเรื่อยๆ มีอีเมลเข้ามา subscribe หรือมาติดตามเราเยอะๆเนี่ยนะ เวลาเราเขียนอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราต้องการทำ affiliate เข้าใจใช่ไหมคือเป็นขายของให้คนอื่นเขา สมมุติว่าผมอยากขายเสื้อให้กับแบรนด์หนึ่งอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการใส่เสื้อให้มันดีอะไรเงี้ย ถ้าบล็อกผมมันเป็นเรื่องนี้เนี่ยนะ แล้วผมก็ปะลิงก์ บอกว่าสนใจจะซื้อเสื้อยี่ห้อนี้รุ่นนี้ ซื้อได้ที่นี่ แต่ลิงก์นี้เราต้องคุยกับเจ้าของเสื้อนะ เจ้าของแบรนด์แล้วนะ พอกดซื้อปุ๊บเจ้าของแบรนด์เขาจะรู้เลยว่ามาจากบล็อกนี้เขาก็จะแบ่งส่วนแบ่งให้เรา โอ้ยแล้วใครจะไปรู้จักเจ้าของแบรนด์อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะที่ทำได้เลยตอนนี้คือ Amazon หรือว่า แต่จริงๆในไทยหรือในที่หลาย ๆ ที่เนี่ยมีเยอะ search เขาว่า affiliate marketing อ่ะเราจะเจอเขาจะมี list เยอะ แต่ผมเคยทำกับ Amazon Amazon เนี่ยคุณจะขายอะไรก็ได้ในเว็บ Amazon คุณสมัครไปเป็นสมาชิกแล้วเป็น affiliate เขาอะบอกว่าฉันจะช่วยขายของให้เนี่ย คุณไปหน้าเว็บหน้าสมมุติผมจะทำนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำสารภาพ แต่ถ้าจะทำเนี่ยผมไปดูหน้าเว็บหนังสือเฮ้ยเล่มนี้เจ๋งมาก ผมอ่านแล้วชอบมาก แล้วผมก็เขียนรีวิวหนังสือ แล้วผมบอกว่าใครสนใจอยากสั่งซื้อหนังสือ สั่งได้ทางลิงก์นี้ กดสั่งตู้มผมได้ตังค์ด้วยนะอย่างเงี้ยนะครับคือ affiliate แปลว่าทำบล็อกเนี่ยไม่ใช่จะขายเฉพาะหนังสือตัวเองนะ ขายคนอื่นด้วยก็ได้นะครับ คราวนี้ 3 สิ่งแล้วใช่ไหมมีบล็อก มีเว็บไซต์ แล้วก็มี mail magazine ที่เขาบอกนะถัดไปคือโซเชียลมีเดียเขาบอกโซเชียลมีเดียมันเหมือนช่องทางในการประกาศให้คนรู้จัก คือบล็อกเนี่ยต้อง search ถึงจะเจอใช่ปะ แต่ว่าคนจะรู้ได้ไง เราไปโปรโมทใน Facebook เราเรามีเพื่อนอยู่ 5,000 คน คนก็จะเริ่มวิ่งเข้ามาหาเรา โพสใน Facebook ในเพจเราใน Twitter ใน Instagram ใน Line Official Account เนี่ย มันสามารถดึงคนเข้าเพจเราได้เยอะขึ้นนะครับ สุดท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสื่อของตัวเองนะที่เราใช้กันเยอะๆก็ YouTube ต่างๆนะครับก็ทำคลิป โปรโมทคอร์สโปรโมทหนังสือโปรโมทอะไรก็ได้นะครับหรือว่าทำ content มี seminar ผ่านเว็บเขาเรียกว่า webinar พูดคุยกันได้นะครับเราทาง webinar มันก็คือการจัดทางอินเทอร์เน็ตนะครับบอกเลยว่าวันนี้กี่โมงถึงกี่โมงนะครับมีผู้ร่วมงาน จริงๆถ้าเป็น webinar มันก็ไม่จำกัดนะมันไม่เกี่ยวกับสถานที่จะต้องไม่เกิน100คน200คนนะครับแทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำ webinar ได้เดี๋ยวนี้เราก็ทำพวกคอร์สออนไลน์ที่แบบเจอหน้าเจอตากันได้ผมก็ทำอยู่หลายครั้งนะคอร์ส OKR คอร์ส Personal OKR ต่างๆนานานะครับก็จะเกิดเหตุการณ์ทำแบบนี้ได้ก็เดี๋ยวนี้เราง่ายนะเรามีสื่ออยู่ในมือเรา หนังสือยังแนะนำสิ่งที่เรียกว่า online salon นะชื่อนี้อาจจะไม่ได้คุ้นนักในกลุ่มผมไม่รู้นะคนอื่นอาจจะคุ้นก็ได้นะแต่ผมไม่เคยคุ้นแต่ว่าเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการจ่ายเงินเพื่อมารวมกลุ่มคนชอบเดียวกันมันเหมือนกับแฟนคลับที่ต้องเสียเงินค่าสมาชิก แล้วมันทำกันออนไลน์ จริงๆผมทำอยู่ตอนนี้แต่ไม่ใช่ออนไลน์คือ Nopadol's Story Book Club ที่เพิ่งรับ สมัครเข้าไปแล้วก็มีคนเข้ามา20กว่าคนเนี่ยจะเจอกันทุกเดือนเดือนละครั้ง6ครั้งอะไรเงี้ยนี่ก็ลักษณะคล้ายๆซาลอนเหมือนกันก็คือเป็นกลุ่มสมาชิกนะเขาเข้ามาสมาชิกแล้วเขาก็มาเจอกันมาแลกเปลี่ยนกันได้หนังสือไปเจอนักเขียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยใกล้เคียงแต่อันนี้มันเป็นรูปแบบออนไลน์ ซึ่งจริงๆมันก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะทำได้ไม่ยากในการทำออนไลน์จริงๆคนสมัครไอ้ตัวNopadol's Story Book Club เนี่ยหลายคนเนี่ยสมัครมาแล้วก็บอกโอ้มาไม่ได้เพราะเอิญผมไม่เห็นว่าอาจารย์ทำ onsite คิดว่าอาจารย์ทำออนไลน์ผมอยู่ต่างจังหวัดบางคนอยู่ต่างประเทศด้วยก็จริงๆไม่แน่เดี๋ยวลองดูแต่ว่าเอาตรงๆว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากทำนะเพราะว่าตารางเริ่มเยอะแล้ว แต่ว่าถ้าสนใจกันจริงๆทำออนไลน์ก็ยังพอไหวนะอย่างเงี้ยคือรูปแบบแต่ online salon เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะไอ้รูปแบบออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าข้อดีนะ สามารถกำหนดกฎระเบียบได้เองเลยมีความอิสระได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับคนที่สนใจเหมือนกันแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นในการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกข้อเสียก็คือเสียเวลานะขั้นตอนการจัดการมีความเสี่ยงว่าได้ผลคุ้มค่าไหมและต้องรับผิดชอบแก้ปัญหาเองทั้งหมดเพราะว่าเราทำเองคนเดียวอ่ะมันก็จะมีความวุ่นวายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบยังมีอีกหลายขั้นเลยนะแต่ว่าน่าสนใจใครสนใจอยากอ่านก่อนก็ Solopreneur ฉันนี่แหละประธานบริษัทนะครับของคุณเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ตัวเล็กจิ๋วนะครับเดนซาโตะนะครับแปลโดยคุณจุฬาลักษณ์กรสกุลนะโอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.